ติดครับผ่าหมากเลยครับ สวยงาม อ่ากดครับตรงนี้สว่างตาแตกนะครับผม
แต่ไม่มีถังให้ ใส่ได้ถุง
ตัวนี้ก็เป็นเทรลเลอร์ขนาดตามสั่งนะครับ ยาวสี่เมตรยี่สิบนะครับกว้างสองเมตรยี่สิบครับผม ตัวนี้ลูกค้าเขาเอาไปบรรทุก รถไถคูโบต้า เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ขนาดของตัวเทรลเลอร์นะครับ ก็เหมือนเดิมครับยางใหม่ ดุมใหญ่แกนใหญ่นะครับลูกปืนใหญ่ บรรทุกสี่ตันสบายๆครับผม นี่นะครับยางใหม่
ขายดีมากเลย
ก็อันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมเดินทางกลับระยองครับผม ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยครับผม ดูดูล้อโยกนิดนึงครับผม ก็จะประมาณนี้นะ ก็นิ่มนิ่มกว่าล้อตาเยอะครับผม